เรียบร้อยหมิงมานี่หมิงมานี่มานี่
มาแล้ว
มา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  ทุบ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 ตรงกลางตรงกลางเลย ไปครับผมทุบทุบทุบด่านแรกถือว่าผ่านแล้ว ทุกคนรู้ไหมครับว่าตัวนี้คือมีมของอะไร ผมจำมันไม่ได้ อะ
La sua conchiglia è un orologio che fa tic-tac.
เอง เองรู้เปล่าหมิงมีมเนี่ย ไม่มีสีสันเลยครับไอตัวนี้ นี่อะไรเนี่ย
เอ้ย
เป็นลายทหารด้วยอันนี้คือลิง อะไรเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้อะ
มีอันนี้อันเดียวมั้ง เนี่ย
ลิงบกกับกล้วยอะ
เฮ้ย
ประกาศประกาศข่าวดีครับ OVER TD กดแปลกๆมีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะ เป็นเจ้าของสติกเกอร์สุดเกรียนกดแปลกๆได้ง่ายๆ เพียงแค่ search OVERTD กดแปลกๆ ที่ร้านสติกเกอร์ไลน์อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆนะครับ สติกเกอร์อันสุดเท่ราคาไม่แพงเวอร์ ซื้อเลย
กล่าวสวัสดีทุกคนครับพบกับผมช่อง OVER TD นะครับ วันนี้ผมก็มากับไอ้มิงเหมือนเดิม วันนี้เรามาอยู่ มันไม่รู้ว่ามันเป็นมีมชื่ออะไรนะ มันเป็นแบบทุงทุงทุงและทาราเล่นะครับนะ ก็คือผมไปได้ยินมาก็คือแบบว่า
เฮ้ยไม่ใช่
ชื่อมีมมันชื่อว่าอะไรนี่แหละ ที่มันเป็นภาษาไทยที่มันบอกว่าสมองระเบิดหรือว่ายังไงนี่แหละ ผมจำไม่ได้ ไปเราก็จะมาเริ่มเล่นในด่านของไอ้ map มีมตัวนี้กันครับผมในเกม Free Fire ไป มาครับผมเราก็เข้ามาอยู่ใน map ของมีมแล้วนะครับนะ อันนี้มันลิงเลยท่าเนี้ย เกมก็คือมันจะมีอยู่3ด่านนะครับนะ ก็คือคนคิดด่านก็คิดมาไว้ก็คือ เราต้องเฮ้ยมึงรีบเอาลูกบอลทำไมวะเราต้องเอาลูกบอลนะครับนะไปยิงเข้าโกตรงมุมนู้นให้ได้นะครับ มันจะมีอยู่3ด่าน เราต้องเอาลูกบอลไปช่วยกันนะไปเริ่มเลยเตะเข้าโกไปถึงนู่นน่ะ เตะดี
ต้องมาลูกบอลนะ เอ๊ะ
ๆฮะ
ไม่เห็นนะ ที่เห็นผมแล้วมันกระตุกกระตุกไงไม่รู้
อะไร อ๋อมันไม่ได้กระตุกหรือว่าเกมเป็นอะไรนะมันเป็นไอ รูปทรงของบอล Free Fire ที่เขาได้กำหนดขึ้นมา อยู่แล้ว
ในตัวมันไม่กระตุกเท่าไหร่
ใช่แต่อันนี้มันเราโอ้โห เฮ้ยลูกบอลไปไหนอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ย ไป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 รีบไปช่วยกันรีบเอาไปช่วยกัน หลังจาก map นี้ต่อมี map ต่ออีกนะครับ เฮ้ยเราต้องค่อยๆเอาไปนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรารีบเอาไปไม่งั้นมันจะ bug หรือว่าทะลุอุ้ยไปถึงนู้นแล้วไปไปไปเตะไป ระวังเฮ้ยระวังระวังด้านหน้าหมิงระวังด้านหน้าหมิง เออไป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  ลูกแรกก็ง่ายๆไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นด่านแรกมันก็จะมีอยู่ลูกเดียว เอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โห
บอกแล้วให้ระวังบอกแล้วให้ระวัง
มันมีผลกับลูกบอลด้วยเหรอนึกว่ามีผลแค่ผู้เล่นอะ
ม
อะไรเนี่ยี
ผลดี ก็ตั้งค่าไว้แล้ว ดีๆดีๆนะครับพี่น้อง ปล่อยให้มันตีไปปล่อยให้มันตีไปนู่นนะ ปล่อยให้มันตีไปนู่น ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไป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  ไปถึงแล้วครับด้านหน้า ไป เออ
เรียบร้อย
<laughs> ก็เรียบร้อยเหมือนกันแหละเอาเข้าไปโอ้โห
มาแล้ว
เรียบร้อยหมิงมานี่หมิงมานี่มานี่ มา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  ทุบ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 ตรงกลางตรงกลางเลย ไปครับผมทุบทุบทุบด่านแรกถือว่าผ่านแล้วทุกคนรู้ไหมครับว่าตัวนี้คือ
Liri Elefante nel deserto che cammina qua e là.
มีมของอะไร ผมจำมันไม่ได้ อ่ะ
Con la sua conchiglia è un orologio che fa tic tac, liri li lari là.
เอง เองรู้เปล่าหมิงมันชื่ออะไรหัวเป็นช้างตัวเป็นต้นกระบองเพชรอ่ะ
Elefante nel deserto che cammina qua e là. Con la sua conchiglia è un orologio che fa tic tac, liri li lari là.
พี่ไม่ ได้มันไม่ใช่ พระเอกอ่ะ
Elefante nel deserto che cammina qua e là.
ใช่ใช่ไปไปไปด่านที่ สองกันทุกคน
Con la sua conchiglia è un orologio.
มาได้ในด่านที่สองลูกบอลมันก็จะมีสองลูกเราก็ต้องช่วยกันเอาไปคนละลูกนะครับนะถ้าเกิดแบบลูกหนึ่งไปแล้วก็อีกคนหนึ่งก็มาช่วยกันได้ก็คือมาเอาลูกบอลไปช่วยกันได้ เฮ้ยหมิงเองไปเร็วจังวะ โอ้โหแดงเต็มจอเลย เฮ้ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้คือเราแข่งกันไหม
ไม่ได้แข่งอ่ะไม่ได้แข่งอ่ะเป็นการผ่านด่านช่วยกันอ่ะในแมปหมิงพี่ทำไม่ได้ป่ะหมิง
เพื่อ
ตรงนี้เองไปได้ไงวะ เอาเฮ้ย
พี่นั่งต่อยมันน่าจะควบคุมดีกว่า
ใช่เหรอ แมป
ใช่
คือแบบว่าแมป
ถ้าเดินเดินแล้วก็
อะไรอ่ะอ่ะพูดก่อนเลย เมื่อกี้คืออะไร เฮ้ยมันติดอะไรวะ
โอ้ผมเอาเข้าอัพช่ออันนี้โคตรยากอะ
อย่าบอกว่าทะลุเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ย พี่ เอ้า
เอ้า
พี่เอ้า วันที่หายปะ
อย่าบอกนะว่าลูกบอลมันกลับไปอยู่ตรงจุดเราเกิดใช่ปะ เออจริงด้วยโอ้โห
อะอะไรพี่
แม่งเหลืออยู่ลูกเดียวแล้วอ่ะไปเราต้องรีบรีบเอาไปแล้ว
เอาแล้วลูกนั้นมันไปไหนแล้วอ่ะ
ลูกหนึ่งพี่ต่อยมันตรงข้างกำแพงแล้วมันก็เด้งทะลุกำแพงไปแล้ว
เอาพี่เอา พี่เอาตกไปแล้ว
หายเหรอ มันอยู่นู้นหรือเปล่าอ่ะ
ไม่
เอ้ย reset เกมใหม่ก็คือมาเริ่มในด่านที่สองก็คือไอ้ตัวเนี้ย ใช่ไหม
ไม่ผมเอามาต่อยให้มันเคลื่อนที่ช้าลงจะได้ควบคุมง่ายขึ้น
เองก็น่าจะเอามาฝั่งนี้เนาะเองก็เอาไปเบียดกับตรงนู้นเนาะเมื่อกี้เออ แล้วเองก็เลี้ยวมันเองก็เลี้ยวหักมันมาตรงนู้นน่ะเลี้ยวหักไปตรงนู้นนะได้ ระวังย้อนกลับนะเว้ย เฮ้ย สุดจัด
เอากูติดลูปเลยอ้าว
สุดจัด เป็นไงต่ออ่ะ เอ้า
อ้าว เอ้ย
ค่อยไปค่อยๆไปค่อยๆไป แบบนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากครับก็สั่งมาแค่นี้เราก็เล่นแค่นี้ครับ เฮ้ยใกล้ถึงแล้ว โอ้โหภูมิใจชิบหาย
หัวโดนมัน
ภูมิใจชิบหาย
ตาย
เรียบร้อย ตัวนี้คือตัวอะไรวะ คืออะไรอ่ะ
อ๋อ เห็นแมปแล้ว
เอ้ย
Bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
เป็นจระเข้นี่หว่า เอ้ ยหมิงทำอะไรน่ะ
Bombardiro crocodilo.
โอ้พี่
Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
ตัว นี้เป็นตัว จระเข้ผมก็ไม่รู้ชื่อมันว่าชื่อว่าอะไรนะไปด่านที่3เลย
Bombardiro crocodilo.
มาหมิง มาวับมาหมิงหมิงมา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 
Un fottuto alligatore volante che vola.
โอ้
อ๋ออันนี้ นี่หว่า
เฮ้ยรีบมารีบมา อันนี้มันมีอยู่4ลูกอะเยอะชิบหาย ไปไงก่อนอะ มันต้องตีเหรอ
ต้องต่อยก่อนต้องต่อยก่อน
อ๋อต้องต่อยด้วยโอ้โหต่อยตรงไหนเนี่ยนะประตูใหญ่เนี่ยนะ
ใช่
มีอีกปะ โอเคต่อยเลยต่อยเลยถ้ามีปืนนี่คือแม่งทะลุแล้วเนี่ยดูทรงแล้ว มาแล้วหมิงมาแล้วหมิง เอาไปต่อดิเอาไปต่อเอาไปต่อเอาไปเอาไป เดี๋ยวไปเอาลูกข้างหลังมา ใช่ไหมวะหรือว่ามันต้องเอาไปแค่ลูกเดียววะไม่รู้ว่าต้องลองดูก่อน
เพราะว่ามันรีแล้วเออมันรีแล้วมันรีแล้ว ไม่มีอะไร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 
เองก็เฉียงเฉียงหน่อยดิดูลูกไปนี่มา เตะแล้วหนี
อ๋อไม่ใช่
เตะแล้วหนี ไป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  มาแล้วมาแล้วมาแล้วหมิง
เออ
ตรงนี้ให้ทำไงอ่ะเฮ้ย โอ้โหเห็นแล้วท้อเลยครับ กระเด็นไปมั่วซั่วเลย
ก็นี่คือฟีฟ่า
มาใกล้ถึงแล้วครับตอนนี้ผมมาถึงอะไรในข้างหน้าคืออะไรรถไฟเป็นที่ตากผ้า ไป ไป ไปโอ้โหผ้าบังหมิงใกล้ผ่านแล้วว่ะหมิงลูกเนี่ย อุ้ยทำไมไอ้ตัวนี้มันเร็วจังวะ โอเค เรียบร้อยแล้วหมิง
เด้งหลุดไปแล้วพี่
มาหมิงมาหมิงมาผ่านแล้วหมิง มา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 
อ้าวเราก็ต้องมาไปครบสี่ลูกเหรอ
ใช่ไหมวะต้องเอาครบสี่ลูกวะ
ต้องครบสี่ลูกดิเพราะไม่งั้นเขาจะทำมาทำไม
แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ เนี่ย
ก็ warp ไปจนเกิดอ่ะแต่ก็คือเอา warp ไปเอาลูกใหม่มาใส่อ่ะ
ต้องไปเอามาอีกเหรอวะ เอา ผมไม่เป็นไรหรอกมั้งเขาไม่ได้บอกผมไว้ก็อาจจะเกรียนเกมได้อยู่มั้ง
คือเป็นอย่างนี้แล้วคือเล่นอย่างนี้แล้ว
<laughs> เออ ก็อาจจะเกรียนได้อยู่มั้งทุบดูนี้มันคือตัวอะไรตัวสุดท้ายคืออะไร
มัฉลามอ่ะใช่
ใช่เหรอเดี๋ยวทุบก่อน
มันต้องเป็นมัฉลาม
โอ้ตัวนี้นี่หว่าตัวอะไรวะชื่อมันชื่ออะไร
Trallallero trallallà,
วะ
porco Dio e porco Allah.
ทาราเล่หรือทารา ล่า
Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite.
ไอตัวค้อนไม่มีเหรอไอที่มันถือ
Trallallero trallallà,
นั่นน่ะ
porco Dio e porco Allah.
อันนี้อะไร อ่ะ
Ero con il
โอ้โห ยังไงต่อมิง
ก็ไม่มีแล้วแค่นี้
อ้าว ไปต่อนี่เข้ามา map นี้แล้วไอ map ปี ไอตัวมีมเนี่ย ไม่มีสีสันเลยครับไอตัวนี้
อ่า
นี่อะไรเนี่ย
เอ้ย
เป็นลายทหารด้วยอันนี้คือลิง อะไรเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้อ่ะ
มีอันนี้อันเดียวมั้ง
ลิงบวกกับกล้วยอ่ะ
เฮ้ย
นี่ไง ตาลาเล่หรือตาลาล่า ไม่มีสีสันอะไรเลย คลิปนี้ครับก็เอาไว้ที่นี้ก่อนแล้วกันอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับนะถ้าเกิดชื่นชอบ ไปครับผม อีกคลิปน่าจะมีแค่นี้แหละ
ประกาศประกาศข่าวดีครับ OVER TD กดแปลกๆมีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะ เป็นเจ้าของสติกเกอร์สุดเกรียนกดแปลกๆได้ง่ายๆ เพียงแค่ search OVERTD กดแปลกๆ ที่ร้านสติกเกอร์ไลน์อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆนะครับ สติกเกอร์อันสุดเท่ราคาไม่แพงเวอร์ ซื้อเลย วิธีสมัคร YouTube Membership เพื่อรับสิทธิพิเศษ และสนับสนุนช่อง OVER TD กดเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของช่อง OVER TD แล้วก็กดปุ่มสมัครสมาชิก คลิกแตะเพื่อสมัครทำตามข้อความที่ปรากฏขึ้นเพื่อชำระเงิน วิธีการชำระเงิน สามารถชำระเงินได้หลายช่องทางมาก ไม่ว่าจะเป็นเครดิต เดบิต เรียกเก็บเงินผ่านค่ายมือถือ Shopee Pay True Money Wallet PayPal และเครดิตใน Google ท่านผู้ชมสามารถดูสิทธิพิเศษที่ท่านผู้ชมสมัครสมาชิก หลังจากท่านสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้ว ท่านผู้ชมสามารถดูเนื้อหาพิเศษสำหรับสมาชิกได้เท่านั้น คลิปเบื้องหลังกดแปลกๆก็มีนะ แล้วก็สติกเกอร์สำหรับการคอมเมนต์โคตรเท่ อย่าลืมเข้ามาสมัครสมาชิกกันเยอะๆนะครับ
Yes!